Gantz:E การต่อสู้ของเหล่าสาวกกันสึแห่งยุคเอโดะ
ยุคโอดะ
เอโดะมังงะแนวแอคชั่นไซไฟภาค spin-off ของมังงะสุดมันอย่างกันสึผลงานระดับ masterpiece ของอาจารย์ฮิโรยะโอคุ ซึ่งภาคนี้ยังคงได้อาจารย์มาเขียนเรื่องให้เหมือนเดิม แต่ในส่วนของลายเส้นจะเป็นผลงานของอาจารย์จินเคสเกะ โดยภาคนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคเอโดะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ฮันเบ เด็กหนุ่มชาวนาอายุ 17 ปีคนหนึ่ง ถูกคุณแม่เร่งให้แต่งงานโดยที่ได้เตรียมหาเจ้าสาวไว้ให้แล้ว ดีจังเลยครับ
เฮ้ยฉีก
ฉีก
กันเนี่ยปกติที่พ่อแม่เตรียมให้นี่คือจะเป็นแบบคนรวยลูกคนรวยใช่ไหม
เออ
อันนี้เป็นลูกชาวนานะ
ลูกชาวนานะเว้ย
แล้วถูกบังคับด้วยโอ้ ฉีกเรื่องนี้ฉีกสุดยอดไปต่อสิ
ฉีกจัด แต่ฮันเบะซึ่งมีคนแอบชอบอยู่แล้ว ได้บอกปฏิเสธไป และได้ไปหาสาวคนดังกล่าว เพื่อขอเธอแต่งงาน โอฮารุคือหญิงสาววัย 17 ปีที่ฮันเบแอบหลงรักมานาน เมื่อฮันเบได้มาสารภาพรัก และขอเธอแต่งงาน เธอก็ได้ปฏิเสธไป เพราะว่ามึงอะชาวนา มึงมันจน กูไม่เอางอกมาลำบากข้ามันลูกทุ่ง
เฮ้ย
อยู่ในมุ้งสี่ขา
แต่งเองซะด้วยอ่ะไป
อ่ะแล้วเธอก็ได้ปฏิเสธฮันเบไปใช่ไหมแต่จริงๆแล้วที่เธอปฏิเสธอ่ะเพราะเธอเองอ่ะก็มีคนที่แอบหลงรักอยู่แล้วเหมือนกันชายคนนั้นชื่อว่ามาซากิจิที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันฮันเบจึงออกเดินทางไปยังหมู่บ้านดังกล่าวเพื่อตามหามาซากิจิเพราะอยากรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไรทำไมโอฮารุถึงแอบรักและเมื่อฮันเบมันได้พบกับมาซากิจิหนุ่มชาวนาที่กำลังฝึกดาบอยู่ก็รู้สึกตื่นเต้น และถูกชะตาจึงเข้าไปขอท้าประลอง คือแบบมึงถูกชะตามึงเลยแบบไปขอท้าประลองเนี่ยนะ
วิชาสามเสียม
วิชาสามเสียมหนึ่งจอบหนึ่งโลกทัศน์ไม่มีสิ่งใดที่ข้าขุดไม่ได้ <laughs> หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นได้ไม่นานทั้งคู่ก็ต้องหยุดลงเมื่อคนวิ่งมาบอกให้ไปช่วยเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าโอกินุซึ่งพลัดตกไปในแม่น้ำที่กำลังไหลเชี่ยวกราดเมื่อไปถึงมาซากิรีบกระโดดลงไปช่วยเด็กสาวคนนั้นทันทีเมื่อเห็นดังนั้นฮันเบจึงรีบกระโดดลงไปช่วยอีกแรงต้องบอกว่าแบบพระเอกอะของกันสื่ออะส่วนมากจะมีพระเอกอยู่สองคนฮันเบกับมาซากิอะไรมาซากิจิอะไร เพราะว่าภาคแรกก็จะเป็น คุโรโนเคกับคาโตเคน
อ่า
จะมีพระเอกคนหนึ่งอะที่มันน่ารำคาญหน่อยกับพระเอกคนหนึ่งที่มันแบบดูสุขุมเทอยู่
เท่ อ่า
คู่กัน หลังจากที่ช่วยโอกินุขึ้นฝั่งมันได้สำเร็จทั้งคู่ก็พลาดท่าถูกกระแสน้ำพัดจนไปจมหายตายไปเลย
อันไหน
อนาถจริงๆ <laughs> แต่แล้วเพียงชั่วพริบตาทั้งคู่ก็ได้ตื่นขึ้นมาพบว่าเขาอยู่ในโบสถ์ของวัดแห่งหนึ่ง
ต่างโลกวะเนี่ยต่างโลกวะ
ไม่รู้ว่าต่างมิติมั้งน่าจะเป็นต่างมิติเพราะว่าภาคแรกมันก็โดนรถไฟชนปุ๊บเราก็โผล่มาไอ้คุโรโนเคก็เจอคนนู้นคนนี้เจอเพื่อนมันคาโต้เพราะว่าคาโต้กับคุโรโนะมันก็ลงไปช่วยที่รถไฟไงก็โดนรถไฟชนแล้วก็ย้อนเวลาไปใช้ชื่อว่าทาเคมิจิ
เออไปหาไมกี้ ไป
ภายในโบสถ์แห่งนั้นเขาได้พบกับผู้คนจำนวนหนึ่งซึ่งอ้างว่าพวกเขาน่าจะตายกันไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้และนอกจากคนเหล่านั้นแล้วยังมีลูกบอลสีดำปริศนาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ซึ่งไม่มีใครรู้เช่นกันว่ามันคืออะไรแต่เพียงไม่นานนักลูกบอลดำก็ได้ส่งเสียงเพลงออกมาพร้อมกับข้อความระบุภารกิจให้พวกเขาต้องไปปราบปีศาจเพื่อแลกกับการมีชีวิตอีกครั้งสิ้นสุดคำสั่งพวกเขาที่อยู่ในห้องนั้นก็ถูกส่งตัวไปยังสถานที่ที่เป็นจุดหมายของภารกิจนั้นทันทีเลยและเมื่อพวกเขาไปถึงสถานที่แห่งนั้นการต่อสู้ที่มีชีวิตเป็นเดิมพันก็ได้เริ่มต้นขึ้น
อืม แล้วพอหลังจากเริ่มต้นแล้วก็จบเพียงเท่านี้เลย
จบเพลงแล้วนี้เลย
ลาไปก่อนฮะ